แจ้งความพี่เลี้ยงขโมยเงินให้โอกาสแต่ไม่ปรับปรุงบุ๋มปนัดดาโดนพี่เลี้ยงขโมยเงิน เสียใจมากที่ให้โอกาส แต่ครั้งนี้ขอไม่ปล่อยผ่าน ล่าสุดค่ะคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีถึงกับออกปากว่าเสียใจมากที่ให้โอกาสหลังจับได้ว่าพี่เลี้ยงที่มาทำงานในบ้านขโมยเงิน 30,000 บาท ซึ่งเจ้าตัวสารภาพและบอกว่าจะทำงานชดใช้ แต่ทางด้านบุ๋มปนัดดาไม่สามารถไว้ใจได้อีก จึงมีความจำเป็นต้องให้ออก หลังจากทำงานได้เพียง 2 เดือน และตอนนั้นไม่แจ้งความเพราะอยากให้โอกาสไปเริ่มต้นใหม่ ต่อมาบุ๋มได้รับการติดต่อจากคุณหมอท่านหนึ่ง ที่โดนขโมยเงินเช่นเดียวกัน และใช้ชื่อบุ๋มไปแอบอ้าง หางานกับศูนย์พี่เลี้ยงที่ใหม่ งานนี้ทำให้คุณบุ๋มปนัดดาไม่ขอปล่อยผ่าน ตกลงกับทางคุณหมอว่าจะต้องไปแจ้งความ เพื่อให้มีประวัติอาชญากรรม และไม่ให้ไปทำกับบ้านอื่นอีก โดยล่าสุด 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาบุ๋มปนัดดา ได้ออกมาโพสต์ ภาพหญิงพี่เลี้ยงรายดังกล่าว ผ่านช่องทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมเผยคุยแชทกับคุณหมอ เจ้าตัวเขียนแคปชั่นระบุว่า เตือนภัยมิจฉาชีพ ที่จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นกับบุ๋มเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ 25 มกราคม เป็นพี่เลี้ยงที่มาจากศูนย์ อยู่กับเรามา 2 เดือน แต่มีความจำเป็นต้องให้ออก เพราะพี่เขาขโมยเงินไป 30,000 บาท ตอนนั้นกดเงินสดมาเพื่อใส่ซองตรุษจีนค่ะ และไม่แน่ใจว่าตอนหลังมาที่ค้นเจอว่าเงินอีก 10,000 กว่าบาท รวมทั้งแว่นกันแดด 20,000 กว่าหายไปนั้น จะเอาไปด้วยอีกไหม พี่เขารับสารภาพเรื่อง 30,000 ค่ะ แล้วก็บอกว่าจะทำงานชดใช้ เพียงแต่ว่าที่บ้านเราไม่สามารถไว้ใจได้อีก ก็เลยให้ค่ารถกลับไป พร้อมก็บอกเขาว่าอย่าไปทำกับใครอีก บุ๋มไม่แจ้งความและจะไม่บอกใคร เพราะคิดอยู่เสมอว่าการให้โอกาสคนคือสิ่งที่มีค่าที่สุด และอยากให้พี่ได้ใช้โอกาสที่มีไปสร้างอาชีพที่ดี เริ่มต้นใหม่ให้ดี แต่เปล่าเลยค่ะ บุ๋มได้รับการติดต่อจากคุณหมอท่านหนึ่ง ดั่งข้อความที่เห็น บุ๋มรู้สึกเสียใจมากที่ให้โอกาสพี่เขา และรู้สึกเสียใจกับอีกบ้านหนึ่งที่พี่เขาเอาชื่อบุ๋มไปแอบอ้าง เพื่อการหางานกับศูนย์พี่เลี้ยงที่ใหม่ พร้อมกับชื่อใหม่ แล้วไปขโมยเงินเขาแบบนี้ คุณหมอบอกว่าที่ยอมรับพี่เลี้ยงคนนี้เพราะเห็นว่าเคยเลี้ยงลูกบ้านคุณบุ๋ม บุ๋มก็เลยตกลงกับคุณหมอว่า เรามีความจำเป็นที่จะต้องไปแจ้งความเพื่อให้มีประวัติอาชญากรรม เพื่อไม่ให้ไปทำกับบ้านอื่นอีก และขอลงประกาศว่าพี่เลี้ยงคนนี้มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม และไม่อนุญาตให้ศูนย์พี่เลี้ยงที่ใหม่ เอาไปอ้างอิงแบบนี้ค่ะ พร้อมติดแฮชแท็กบอกเสียใจมากเลยค่ะตอนนี้ เรียกว่าท่ามกลางแฟนๆค่ะแห่คอมเมนต์กันสนั่นเลยทีเดียวละค่ะ หลังจากคุณบุ๋มออกมาโพสต์เตือนภัยมิจฉาชีพค่ะ